สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมารีวิวสินค้านะคะ เป็นของบริษัทอะโทมี่ค่ะ ตัวนี้เป็นชุดแอบโซลูทนะคะแอบโซลูทตัวนี้ใช้เทคโนโลยีของ De-aging นะคะ De-aging คืออะไร De-aging คือชุดย้อนวัย ปกตินะคะ สินค้าในท้องตลาดทั่วไปเขาจะใช้ anti aging นะ anti aging คือหยุดเวลาใช่ไหมคะ แต่ว่า de-aging ตัวนี้คือย้อนวัยนะคะ สามารถย้อนอายุเราให้เด็กลงนะคะ เรามาดูกันนะคะว่ามีทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะ มีทั้งหมดตามนี้เลยค่ะ 6 ชิ้นนะคะ นี่ค่ะ 1 2 3 4 5 6 นะคะ ทั้งหมด 6 ชิ้น โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาดูกันว่าตัวที่ 1 นะคะโทนเนอร์ โทนเนอร์นี่ก็คือน้ำตบนะคะ เวลาเราล้างหน้าเสร็จแล้วใช่ไหมคะ หน้าเราจะแห้งนะคะ เราก็ต้องเติมน้ำ ตัวนี้เป็นเติมน้ำนะคะ แล้วก็เปิดรูขุมขนเรา เปิดรูขุมขนเพื่ออะไรคะ เพื่อเตรียมรับขั้นตอนต่อไปนะคะ ตัวนี้นะคะ อย่าใช้สำลีนะคะ ไม่ต้องใช้สำลีค่ะ แค่เทในอุ้งมือแล้วก็ตบตบตบนะคะ เรามาดูตัวที่2เงินตัวนี้เป็นเซรั่มสเต็มเซลล์นะคะ ตัวนี้ลดริ้วรอยนะคะ ลดริ้วรอยหว่างคิ้ว ร่องน้ำหมากนะคะ ตรงไหนที่เรามีริ้วรอยเยอะเราเน้นตรงนั้นเลยค่ะ แล้วดูนะคะวิธีการใช้นะคะ เปิดขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็หยดใส่หน้าเรา 3 4 5 5 จุดนะคะ อย่าลูบนะคะ อย่าลูบใช้วิธีการตบเบาๆนะคะ ตบเบาๆ เพราะว่าวิธีการที่เราลูบหน้าเราบ่อยๆ ลูบหน้าเราบ่อยๆ จะทำให้เราเกิดริ้วรอยนะคะมาพูดถึงตัวที่ 3 กันนะคะ ตัวที่ 3 ตัวนี้คือเซรั่ม ตัวนี้ทำให้หน้าเรานะคะ สว่างใสนะคะ ลดริ้วรอย ลดจุดด่างดำบนใบหน้านะคะ นี่ทำให้หน้าขาวกระจ่างใส ตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ บีบใส่อุ้งมือแล้วก็ตบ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 นะคะ ตอนนี้เรามาพูดถึงตัวที่ 4 ตัวที่ 4 นี่ก็คือเป็นโลชั่นนะคะ โลชั่นของเรานะคะสรรพคุณคืออะไรคะ ตัวนี้นะคะเป็นยกกระชับนะคะ ยกกระชับทาตั้งแต่คอเลยนะคะ ทาตั้งแต่คอเลยยกกระชับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะสรรพคุณของเขาคือเป็นฟิล์มค่ะ เป็นฟิล์มปกป้องนะคะ เวลาเรานอนกลางคืนใช่ไหมคะ เราลงไป 3 ตัวแล้ว ถ้าเราไม่ทาตัวนี้ปุ๊บ ครีมที่เราลงไปเนี่ยมันจะระเหยออกไป ถ้าเกิดว่าเราทาตัวนี้ทับไปปุ๊บเนี่ยนะคะ เขาจะบล็อกครีมเรานะคะครีมต่างๆที่เราลงไปก่อนหน้านี้ จะบล็อกให้มันลงไปใต้เซลล์ผิวเรานะคะ แล้วกลางวันก็ต้องใช้นะคะ เพราะว่าเราออกไปข้างนอกมัน pollution ใช่ไหมคะ มีทั้งแสงแดด มีทั้งฝุ่นใช่ไหมคะ ฝุ่นก็จะมาเกาะตามใบหน้าเรา แต่ถ้าเราบล็อกด้วยตัวนี้ปุ๊บเนี่ย ฝุ่นมันก็จะไม่เข้าไปในใบหน้าเราใช่ไหมคะ โอเค ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็น eye นะคะ ตัวนี้ห้ามลืมเด็ดขาดนะคะสาวๆ ตัวนี้นะคะต้องทาก่อนนอนแล้วก็ตอนเช้านะคะ รอบดวงตาค่ะ รอบดวงตานะคะ จะลดรอยตีนกาเรานะคะ ห้ามลืมนะคะ ตัวนี้สำคัญที่สุดเลย ดูสิคะใหญ่มากเลยเบ้อเร่อเลยใหญ่มากนะคะ โอเค ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้ายเป็น Nutrition ตัวนี้เข้มข้นมาก แนะนำให้ใช้ในตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่าเวลาเรานอนใช่ไหมคะ ผิวเราต้องการอาหารนะคะ ต้องอาหารหนักๆเลยเหมือนตัวเราอะค่ะ เวลานั้นตอนคืนปุ๊บผิวก็จะพักผ่อนแล้วก็ต้องการสูตรที่เข้มข้น เพราะฉะนั้นตัวนี้ทาตอนคืนจะดีมากค่ะ โอเคนะคะ ถามว่าทำไมต้องใช้เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ปกติแล้วถ้าเราไม่ได้ busy นะคะ เราก็ใช้ไปเลยหมดเลยนะคะ แต่ถ้าวันไหนเรา busy เราก็สลับกันใช้ได้อาจจะใช้อันนี้ก็ได้ค่ะนะ2ตัวก่อนนะ คะเพราะว่ารู้ไหมคะเหมือนร่างกายเราอะเราต้องการอาหารครบ5หมู่ใช่ไหมคะผิวเราก็เหมือนกันค่ะเราต้องการอาหารครบเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราใส่ทุกตัวไปเลยเนี่ยทำให้หน้าเราผ่องขึ้นนะคะใสขึ้นแล้วก็ย้อนวัยขึ้นนะคะถ้าสาวๆท่านไหนสนใจก็เข้าไปในเว็บของ ATOMY ได้เลยสั่งซื้อได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบการรีวิวสินค้าเพียงแต่เท่านี้นะคะเดี๋ยวมีสินค้าอะไรตัวใหม่ๆดีๆนะคะดิฉันจะมารีวิวใหม่นะคะบ๊ายบายนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะสินค้าดีๆจากเกาหลีค่ะ